มาครับ วันนี้เราก็จะมาบุกบ้านซะหน่อย และบอกเลยครับว่าตอนนี้ผมเจอบ้านละ นี่ เดี๋ยวผมจะไปบุกบ้านนี้เลยเนี่ย ผมว่าเราก็จะพอเล่นได้นะ มันก็มีทางให้เราขึ้นไปข้างบนเนี่ย มาลองบุกดู ตอนนี้ผมหามาก็ สามสี่ นาทีเลยนะ ไม่รู้ว่าจะมีคนตามผมมาเปล่า แต่ว่าเราก็ต้องรีบหน่อย เดี๋ยวมาหาทางขึ้น จะมีไหม เห็นบันไดละ เราเห็นแผ่นอันนี้คือเราก็โดดเลย นี่ โอ้ย เอ้า โอ้โห และบ้านนี่คือโคตรเปราะบางอะ เมื่อกี้คือยิงแป๊บเดียวนี่คือพังละ โอเค มา ทันอยู่ เดี๋ยวผมว่าเราก็ขึ้นทางนี้ดีกว่า เดี๋ยวขึ้นทางบันไดเนี่ย เดี๋ยวเราก็จะเจอกับดักนะ อย่างนี้ดีกว่าไว้ดี นี่ดูดิ มีป้อมปืนอะ ถ้าขึ้นมาทางบันไดนี่จบแน่ และป้อมปืนอย่างเยอะ ตรงนี้ก็มีเนี่ย บันไดก็ยิงทิ้งไป มา แต่นี่ก็มีคนมาเลยนะ ในมินิแมปก็มีจุดสีแดงมาเนี่ย และข้างบนนี้ก็ยังมีว่ะป้อมปืนเนี่ย เยอะจริง เดี๋ยวผมว่าเราก็เปลี่ยนทักษะละ เดี๋ยวมาใช้กับระเบิดเนี่ย ผมว่าเดี๋ยวก็น่าจะมีคนตามมานะ โอ้ย และบนนี้ก็มีว่ะ จริง อันนี้คือชั้นสูงสุดแล้ววะ อย่างนี้เราก็วางกับระเบิดไป และผมก็มาอยู่บนนี้เลย มีทางขึ้นอีกไหม นี่ เฮ้ย แล้วก็ร่วงครับ ตอนนี้มีคนมาแล้วว่ะ ยืนนิ่งแบบนี้คือน่าจะเรียกเพื่อนมาชัวร์ แล้วก็ยิงไปละ มาลองหาทางขึ้นต่อ ไม่รู้จะขึ้นได้เปล่า อะไรวะ โดน นี่ไง อันนี้ผมใช้ปืนฮิล ก็ระยะไกลก็พอยิงได้อยู่ แต่ว่า ดูทรงแล้วไม่น่าจะตายอ่ะ ดูดิ โอ้โห เข้าหัว แต่ก็ไม่ตายนะ Reload แป๊บหนึ่งแล้วก็เติมกระสุน มายิงต่อ ดูดิมาแล้วเอาดิ อันนี้โดนนะแต่ผมว่าผมแบบ ไม่อยากจะไปสลับไปใช้ Barrett นะแต่เราโดนยิงก็ไม่มีปืนฮิวเนี่ย เดี๋ยวจะตายง่ายเอา โอ้ย แล้วโดนทุกนัดเลย แต่ก็ไม่ตายว่ะ เพราะว่าปืนนี้มันเบานะ ดูดิโอ้ยอีกแล้วโอ้โหเกือบตาย โอ้ย ถามจริง แต่ก็ยังไม่ร่วงว่ะ อย่างนี้เอาระเบิดหน่อยไหมเอาไปกิน โอ้ยโอ้โห ถอยวะ ระเบิดนี่คือมันจะกลิ้งตามอยู่นะ ถ้าไม่ขยับนี่น่าจะโดนอะ แต่ก็ ถอยไปเลยครับ โอ้ยดูดิ โดนว่ะโอ้ยโอ้โห โคตรตึง ถ้า Barrett นี่คือมีร่วงอะโดนเยอะขนาดนี้เนี่ย แต่ก็ หายไปละ Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกมแจกใหญ่เติมเยอะได้ลดเติมเยอะได้ลุ้นฉลอง ห้าแสน sub แจกยับสามต่อครั้งแรกกับ Richman Coin ยิ่งเติมยิ่งลดและ Lucky Coin ยิ่งเติมยิ่งลุ้นลุ้นต่อแรก iPhone สิบห้า Pro Max แอดไลน์เติมเกมทุกหนึ่งร้อยบาทก็ลุ้นได้ลุ้นต่อที่สองยิ่งเติมยิ่งลดเติมเกมบนเว็บที่ร่วมรายการกับ Richman Coin ใช้แทนส่วนลดลุ้นต่อที่สามยิ่งเติมยิ่งลุ้นกับ Lucky Coin ใช้ลุ้นรางวัลใหญ่บนเว็บไซต์ richman shop dot com กดใต้คลิปเพื่อไปลุ้นกันเลย มาแต่ที่ผมใช้ Barrett ละมาดิ เพราะว่ายิงปืนฮิลนี่คือไม่ตายไง แล้วก็ต้อง Barrett นะ ป้องดูดิ เป็นไงล่ะ Barrett นี่คือสาหัสเลย โอ้ยไม่โดน ถ้าโดนนี่มีตาย แต่ก็ Barrett ผมนี่คือเลเวลแปดสิบเองเนี่ย เอาจริงแล้วก็ต้องใช้เลเวลเก้าสิบแล้วนะ แต่ผมไม่ได้ทำครับแล้วก็มีแค่นี้เนี่ย แต่ก็ใช้ไป แต่ปืนมันก็จะเบาๆหน่อย ป้อง ไม่โดนว่ะ เหมือนกับว่าจะมีคนยิง เอส วี ดี มานะไม่รู้จากทางไหนเนี่ย โอ้ยมาแล้วว่ะ ตอนนี้มีคนขึ้นมา และผมถือ Barrett นะแต่ก็ น่าจะไม่เป็นไร เอาดิขึ้นมายากหน่อยเพราะว่า บันไดนี่คือผมยิงไปหมดแล้วนะ เอาดิตอนนี้สาหัสแล้ว โอ้ยจะตาย อะไรก็รอดไปได้วะผมลงดีปะ เหมือนกับว่าจะมีปืนฮิลด้วยนะ เฮ้ยโอ้โหเลือดเต็มละ แต่ก็ไม่ตาย เดี๋ยวไปวางกับระเบิดก่อนนะ โอ้ย ใจครับนึกว่ามีคนขึ้นมาเนี่ย ถ้ามีโดรนบินผ่านมามันก็ระเบิดนะ มันก็เหมือนคน แต่แล้วว่าอยู่ไหนเฮ้ย เนียนเชียวแล้วก็ร่วงไป ไปแอบในต้นไม้ โคตรตึง เอาต่อครับบาเรตเรา ฟึบโป้งเป็นไงล่ะ นี่อุ้ย double สองเมตรน่ะ แต่ก็เลือดเหลือครึ่งหลอดน่ะ ถ้าเป็นเลเวลเก้าสิบน่าจะตายละ จะได้ มาแล้วใช่ปะ วิ่งมาแล้วครับ โอ้ยเป็นไงล่ะนี่ไง นี่ไงโดนกับระเบิดเราแล้วร่วงไป นี่กับระเบิดเราก็มีประโยชน์นะ ถ้าเราไม่วางเมื่อกี้นี่คือน่าจะขึ้นมาได้ละ มาต่อไหม ตอนนี้บอกเลยว่าบ้านนี้เป็นรูเลยเนี่ยดูดิ ถ้าขึ้นมาก็ต้องเดินดีๆหน่อย ไม่ได้ตกลงไป ขนาดผมเองนี่คือยังต้องดูทางกันดูดิเดินมั่วนี่ตกนะ ตกไปนี่จบแน่นอน มาละ แล้วจะขึ้นมาไหม และบ้านนี้ต้นไม้อย่างเยอะเลย หาคนไม่ค่อยเจออะ เฮ้ยนี่ไง ถึงเราจะหาไม่เจอแต่ว่า ระเบิดเราหาเจอนะ เอาดิ ไปไหนละ โอ้ยอย่างนี้ต้องตาม โอ้ยโอ้โหย โดดอย่างนี้เลยเหรอ และผมโดน เอส วี ดี โอเคขึ้นมาที่เดิมได้ละ เกือบแล้วไง เมื่อกี้ผมลงตามจะไปยิงนะแต่ว่าโดดหนีอะ โอ้ย ผมโดนวาเรดว่ะ โอ้โหตอนนี้เวลาครับดูดิเหลือสี่สิบวิ และคือทั้งหมดเวลานี่คือเราก็จะเด้งออกนะ แต่ไงเราก็ต้องออกเลยครับอย่างที่ผมว่าเราก็ลงไปดีกว่า อย่างน้อยขอสักตัว มา ลงไปเลยซ่าอุ้ย โอ้ยโอ้โหแล้วตกลงไปแต่ก็ตามไปครับอีกยี่สิบวิ ในการเราก็จะเด้งละโอ้โห และก็เรียบร้อยโดนกับระเบิดด้วย โอ้โหอย่างนี้อย่างนี้จบเลยแล้วก็ตายก่อนว่ะ เอาว่าอย่างนี้ผมก็ต้องเด้งออกนะเมื่อกี้เหลือยี่สิบวิละ แต่ก็นัวอยู่ แต่คนขึ้นมานี่คือมีแค่สองคนเองปะ แล้วก็มีแต่คนอยู่รอบบ้านเนี่ยมีพวก เอส วี ดี แล้วก็บาเรนเนี่ย แต่ก็เอาเรื่องอยู่ มาแล้วก็กลับบ้านดีกว่าครับ วันนี้เราก็มาบุกแค่นี้แหละแล้วก็เต็มอิ่มแล้ว เดี๋ยววันนี้ก็ไปก่อนแล้วกันครับไว้เราก็เจอกันใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายครับทุกคนไปละ